อ้าว จะได้จังมาไก่เนาะ พ้อกันเนาะบัดนี้เนาะ หากินพ้อกันแล้วเนาะบัดนี้เนาะ เมื่อนั้นก็มาพ้อหลวงพี่อุ้มเด้ เมื่อนั้นมารอพ้อหลวงพี่
จักจั่นอ่อนค่ะ เห็ดเผิ้งไปแกงจ้า
200 เท่าไหร่นะ
250
250
พอไปเอามา พี่กับของโคตรอยู่หั่น ไอ้คอย
เจ้าคือเอาแขนเสื้อลงข้างเดียวกันแท้ เอาขึ้นแน่ ไปแล้วยายพาไปเดินนู่นดูเยอะแยะเลย พากันมาหาบักหอยเรือเหรอพี่น้อง สวัสดีค่ะ จ้า ขอดาวให้ยายยัง ขอดาว
150 จ้ะ
ค่ะ
ขอดาวเนี่ย
เอามาเอาเห็ดหน่อยจ้า มาเอาเห็ดไปไว้รถนะจ้า
สวย
ตาไปของไปไว้รถก่อนนะคะ คุณตา มา เราเดิน เอาจูงกัน จูงมือกัน
วันนี้มาเที่ยวตลาดกลางดงระแนง
ยายหมกฮวก ยายหมกฮวกเอาวะ นั่งวะ หมกฮวกยังแม่ หมกกบ กบ อันกบเลี้ยงเขาวะ เออ ลูกออดแต่ว่ากับเมื่อคืนนี่ เอาไหม เอาแห้วไหม เอาแห้วไหม เดี๋ยวซื้อแห้วให้อีหล่าก่อน อย่าฟ้าวไปเด้อ อย่าฟ้าวไป มานี่ มานี่ มานี่
เออ ไม่ยาก
ยายเอาแห้วให้หนูนะ เขาจะกินแห้ว อ่ะ ถือเอาลูก ถือเอา อย่าพึ่งนะ มาทางนี้ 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 เข้ามา เข้ามา
โอ้ หลายครับเถอะ
พอแล้วลูก นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว เอาวางไว้ตรงนี้ใช่ไหม
ไม่อีกแล้ว ไม่ให้จับอีกแล้ว
เอาค่ะ นี่จ้า นี่ค่ะ
ค่ะ
นั่นใบหา ใบซาวไว้สัน
จ้า
ขอบคุณค่ะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ สวย มีผู้ใดอยากกินหยังบ่ มีผู้ใดอยากกินหยังบ่ ระวังหล่นนะ อันนี้อะไรลูกนี่ นี่หยัง นี่อะไรลูก
เขียดอีโม่
บอกก่อน นี่หยัง กบน้อย เมื่อคืนอยากกินฮวกวางสิล่ะ กินกบน้อยแน่พะนะ กินกบน้อยแน่พะนะ <laughs> เออมันตายแล้วลูกมันตายแล้ว
ตายแล้ว
เออมันตายแล้ว เออยังดิ้นอยู่ ยังดิ้นอยู่ เออมันตายจริงๆเออมันตายจริงๆแมงแคงแมงแคง
อร่อยแม่ค่ะ
แมงแคงแมงแคง อันนี้ผึ้งค่ะผึ้ง อันนี้ห้างผึ้งค่ะพี่น้องสุกแล้วเด้นี่
อันนี้ย่างผึ้งสุกแล้ว
อันงวดหนึ่งเขาว่าเขาได้ต่อเลยเนาะ
อันต่อนี่มันจะมีนา
นาอะไรเนี่ย
เขาพรรษา
ตี ไปเดินไปเดินไปนู่น มาเดินเดินพลอยมา ได้ถุงแหวแล้วไปถุงแหวไป
จักผู้ใดน้องเพชรน้องก้อยหน้าตาคือกันแน่
เดิน
ไปน้ำกัน แม่นมันก็ยังลงเงินเราแม่
ไอ้เพิ่นปอกเราเขาว่าเอาติ
โอ้ยจ้า จับหน่อย
อะไร
จับหน่อยจับหน่อย
ปอกแล้ว เหมือนกันบ่ อันไหนแซ่บ เออเอาน้อยใหญ่เอาน้อยใหญ่ จะกินไว้ ไว้เอาไปแกงใส่เห็ดบัดนี้ เห็ดได้เราค่ะเห็ด ได้อันนี้ค่ะพี่น้องได้ไว้ จะไปแกง ฮะ
น้องมาบ้านคุณย่าเหรอคะ
ไก่
เอาไปจับไปย่างอีก
ฮึบ
มาบ้านญาติทำอะไร
จ้า
แกหน่อยแกหน่อยแกไก่เพิ่นแกหน่อยแกหน่อย
ไก่ตัวอะไรตา บ่ อันเท่าไหร่อ่ะ บ่ได้ขายมาให้อีหลาเบิ่งติ <laughs> เอามาให้อีหลาเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ใส่ละอันพ่อใหญ่ผู้ถืออันนี้เด้ มา ไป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 ไกลเออไกลไกลอยู่แล้วมันอยู่แล้วไอ้นี่ไปเบิ่งกบไปเบิ่งกบทางนั้นไปเบิ่งกบทางนั้นเบิ่งเต่าเบิ่งเต่ายายอยู่
ใจเย็นลูก
ให้เป่งกองอะไร บ่ กองละ100ครัวเราบ่ โอ้ไป
ตลาดแตกเลยมื้อนี้มื้อนี้ตลาดแตกเลย
ไปหาไปว่ามันมีเตาอยู่ยายมีเตาอยู่
ยายมีเต่าอยู่ค่ะ
ไปหาเตาไปเบิ่งเตา ว่าอยากกินผักเขียวเด้ ฮะเมื่อยทั้งเมียทั้งเมียทั้งมวน เดี๋ยวสักครู่สักครู่ สักครู่สักครู่
คุณยายก็จริง ป้าน้องเพชรน้องก้อยอุ้มเอาเลย
เก็บหายแล้ว หอย แม่ไม่ใช่รุ่นอุ้มแล้วบาดนี้ไม่ใช่รุ่นลุยตาไปใส่ตาคือนั้นมาแท้
ไปอันเอา
ที่บ้านหอยเตยไหมแม่
โอ้ กัน
บ่ไก่เด้นี่
ทั้งซ้ำสูงนี่
อ่ะ หอยเตยพี่หอยเตยซ้ำสูงไหม เขาค้ำใหญ่ไหมหันก็เลี้ยวซ้าย ออกบ้าน คือมันแดนสารคามกับขอนแก่นมันวะ มันหนูอยู่สนทางนั่น
ไปโรงเรียนไปนอนนี่
ยังค่ะยัง
เอาผู้อันโอนไปทางใดแล้วไปละหุ่นนะ ได้หยังไป
<laughs> เสียขาวโอน ทายโทรศัพท์ เดี๋ยวคนไทยอยู่ เอาเท่าไหร่ สุกแล้วเหรอสุกหรือยัง อันนี้เหรอ
50 บาท ขาวๆงามๆนี่ขึ้นมาคงงาม แม่แอน แอนมันบ่ได้มา
ยุ่งเทพบุญ <laughs> เอาให้รับค่ารถเลยเด้อ
นี่ไม่ใหญ่เพิ่น
<laughs> ขอบคุณค่ะ เออแฟนคลับเยอะเลย เพื่อนจะไปเบิ้งเต้าก่อนเพื่อนอยู่เต้าเหรออยู่เลยค่ะ เอานี้ให้หน่อยครึ่งโลก็ได้ มาหาซื้อผลไม้ได้นี่ เต้า องุ่นครึ่งนึง
ได้แล้วมาเนี่ยเอานั่นไปลืม ของ
เออสแกนแล้วคนเอิญเจ้าอยู่ <laughs> ว่ามันจะรุ่นเก่งแถมมือนี่ไหม <laughs> ดา แต่ละมันผู้ใดสิซื้อไข่มดแดงเนาะมาซื้อเด้อฝากเด้อ ยายแตนฝากซื้อหนังต้มมาส่งโรงพยาบาลชื่นชมนะจ้านั่นนะ เอาอีหลีบ่ได้แม่จะไปส่ง เอานี้ค่ะ เอานี้ครึ่งนึงเอานี้ก็เอา อันนั้นไร้เม็ดไหม โอเค
จะมีเม็ดด้วยค่ะสองหน่วยเลย
จ้า
อันนี้แม่โลนึงเลยหนูลดให้
ตาจ๋ามาผลไม้หน่อย ตีแบะ
แม่หนูใส่ไป200แล้วค่ะ
จ้าโอเคเอาบักขามแปรใส่ บักขามแปรคือบักขามเทศ โอเค
ต้องมายุ่ง
ไม่ต้องมายุ่งเลยเหรอลูก
งามต้องมายุ่ง
คนโอ้โห น้อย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  อุ้ย ไม่500นี่นี่
มั่งหมดที่แล้วเดี๋ยว
ฟ้าสอนตลาดแตกแล้ว ได้ก่อนค่ะ
มั่งหมดที่แล้วน้องจะถ่ายรูปนั่นแหละ
เจ๊ ไปกินตำมะฮุ่งร้านนี้ดิ ปลาแดกงงๆก็อีแซ่บเนาะ ได้ผลไม้แล้ว กระเตนทอด
ยายเปลี่ยนทั้งน้องเพชรน้องก้อยมาเดินตลาด
จ้า
จ้า
เมื่อคืนก็กินนี่แต่ว่าห่างกัน ตัวใหญ่ดีเนาะ สะอ่อนเด้ สะอ่อนเด้ เอาพูดเตา
เต่า
น่ารักจังเลย
น้องกำลังงง
หอม หอมตำมะฮุ่ง รสตายใส่วะ อ๋อ พี่น้อง
หัวดอกกระเจียวค่ะ
โอ้หัวมันน่ะ
อันนี้หัวดอกกระเจียวค่ะกระเจียวแดง
เอ๊ะ จักบาทแม่
ลอย ได้หลายที่ค่ะ
ไอ อันนี้หนูลูกหนู หนูค่ะ ทวดหนู ทวดหนูไปละ ไปแล้ว ได้แล้ว อันนี้คืองาม เอาอีกเนี่ย อ่อนๆนี่ข่อยมักอ่อนนี่ข่อยว่ามักแก่ เอาอ่อนๆเอาเลยค่ะ พี่น้องเอ้ย ข้าเจ้าฝากอันเนื้อเขานะสิไปส่งใส่อะไรที่นี่ ส่งโรงพยาบาลชื่นชมในเด้อเขานะ <laughs> ค่ะ นี่จะบอกทั่วดินนี่นะพี่น้องเอ้ย ฮะ สิ มันหันมันฮ้องหึมๆ ว่ามันตกค้างนี่จ้า
นั่น แต่ช่างเถอะ
ซื้ออะไรลูก ไหนไปดูดิ ไป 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 ไปซื้อ ยายพาไปซื้อไป เออ เออ จ้า ใส่ซื้อหยัง ซื้อหยังลูก ใส่ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้ นั่นน่ะขนม เดี๋ยวนี้มืออีสี่ข่อยเดี๋ยว
เอาออกไหม
น้องซื้อไหมน้อง น้องซื้อไหม มา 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 เออ เดินเจาะๆ เออ น้องซื้อไหม ไหน หนูซื้ออะไรอ่ะลูก อ้าย ดีใจ อ้าย เอาเลย เอาเลย หนูจะเอาอะไร หนูซื้อเลย นี่ไง นี่อะไรอ่ะลูก นี่อะไรคะ ปีโป้กรอบ ไหน ไหน จูจะเอาอะไร เอานี่จ้า เอานี่เหรอ เอาให้แม่ค้าเลยลูก เอาหนูเอาให้แม่ค้าเลย เนี่ย หนูหยิบให้แม่ค้าหนึ่งอัน อันนี้ไหม เอานี้ไหม เอาไหมคะ เอานี่ด้วยหนึ่งอัน น้องพลอยจ้า อ๋อ ให้น้องด้วย เอาให้น้องด้วย อันนี้มันกินได้เลยบ่ กินได้จ้า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว